โอ้นะครับ สวัสดีนะครับแฟนช่องวันนี้มาเจอแต่ผู้บ่าวหน้าตาหล่อๆเลยนะครับ มาขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถามเลยคนฟังไหนนี่มาจากสุรินทร์ครับมาจากสุรินทร์
เรื่อยๆ มาแต่สุรินทร์บ่
ครับ
อำเภอไหนอำเภอไหน
อยู่พนมดงรักครับ
โอ้ย
โชว์หน้าโชว์ตาผู้สาวเนี่ย
หู พนมดงรักหูจักพี่ชายาบ่
พี่ยายากับพี่น้องนะครับพลพลนะ
หูจักพี่
กับบ้านเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกัน
อ๋อ
นิว
เออ
ดงรักนิว
อยู่ตรงนั้น
<laughs> ตัวใดตัวใดตัวใด
ฮะ
ตัวใด
ตัวใด
ชี้เป็นแนวทาง
หาเก้าแล้วดัง
หาเก้าตอนนี้
หาเก่าดังครับ
มันมีตัวใดบอกผมหน่อยบ่ที่ว่าคนแบบหา
หาหลายๆนะ
ได้หลาย
ฮะ61
5995
หา
61เลย
หาเก้า
แต่ว่าตัวหายหลาย
เก้าห้า
95
ๆหาเก้าหาหลาย
แปด แปดห้าห้าแปดเนาะ
เดี๋ยวขั้นหัวก่อน
28มูนี่
อ๋อพ่อค้าคิดว่าตัวใดสิมาบอกผมหน่อยนำได้บ่ผมสิได้
เป็นหาหลาย
คิดว่าตัวใดมางวดนี้คิดว่า95มาบ่
รัฐบาลต้องให้เก่าอีกแล้ว
แต่มาเก่านะเพราะว่างวดเดียวมันออกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เก้าหาบ่มาดอกแต่ผมน่ะมาแล้ว
มันน่ะ เก้ากับแปด
95บ่มาแต่ว่า
แต่ว่าสิมา
หัวหน้ามาแล้ว
ผมมาแล้ว ผมมาแล้วตอนนี้
โอ้นี่นะครับ
ช่องซื้อช่องยังนะ
ถึง
SR Media ครับ
ต้องเรียนเนาะ
อ๋อนี่ครับก็ 95 61 82
เหลือ ร้อย นี่เหลือร้อยนั่นเดี๋ยวจะไปนี่
นี่อยู่ประมาณร้อย ว่าไทยนับว่าร้อย
โอ้มาไกลเลยเนาะมาแต่พนมดงรักมาไกลเลยเนาะ
ครับมาจากพนมรักเลาะมาเรื่อยๆเดี๋ยวกันสิอวยครับพอดี
110แล้วนี่ มันแม่นบ่นี่ ฮะ นี่100นี่110มันแม่น
มั่นใจว่าตัวใดมาบอกผมนำแน่เพื่อผมมันเอาสามคนสามหลักนี่มั่นใจว่าหลักใดมา
ร้อยประมาณร้อย
เอานี่538 583
มีพอดีกันวะ
ผมว่าท่านได้ฝันเลยผมไปนอนฝันก่อน
มีพอดี
มีพอดีเลยนี่
583เลขมาแต่ไสผมถามแน่
อย่างใบเดียว
ฮะ
583เลขมาแต่ไส
นี่ได้ครับ
เด็กมาแต่รัฐบาลติ
บ่583นะดังมาแต่ไส
ต้องใบหนึ่ง
คนหาโอ้แต่ว่าเห็นเขาผู้ใดเขาไปส่งเขาให้83นั่น
ฮะ นี่แหละ8338
583
สร้างห้อยไปทาเลยนี่
แต่มักแปดกับเก่าอ่ะ
มัก8กับ9มั่นใจว่า8 9มาแม่นบ่8 กับ9มาแท้บ่
มัก มันใจว่าสิมาอยู่
มาบ่ซื้อบ่
ลูกพี่ว่ามาบ่
ถ้าประมาเฮากลับเลย เฮาอย่ามาเลยเขาสิดาว
โอ้มั่นใจว่า8กับ9มาแท้
มัก
นี่ศูนย์นี่มัน 038นี่
บ่แต่ว่า แนวโน้มเป็นแนวทาง
เอาไปนี่เอาไปหนึ่ง038
แนวโน้ม ตัวไหนครับเจ๊ซื้อตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อไหนให้ดูหน่อยซื้อตัวไหนครับซื้อตัวไหน
นี่เอาไปครับนี่
38
นี่เอาอีกตัวหนึ่งอีก
อ๋อ พ่อค้าบอกว่า89หลัก8หลัก9มาแน่นอนนะครับ 100% อันนี้มาไม่มาก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันอีกที
ทั้งหมดจากไป สี่
8กับ9มา 100% นะ งามเนาะ583นี่ไหม
คือบ่เอา
ครับโชคดีครับห้องสอง
ร้อยเลยนี่
สิ
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ไป 452มีไหมครับ
บ่มีสี่จะมีแต่หาสอง
452 เหลือแต่หาหนึ่งเลยครับ หาหนึ่ง กับ
ห้าห้า
หาสี่
552โอ้งามอยู่ครับ
ห้าห้า
เดี๋ยวเอาไว้
สองหกเก้าห้าห้า
โอ้ดีดี ต้องให้มีแต่เหรียญงานเหรอวะ
ผมเฮ็ดงาน มื้อนี้ผมมาเฮ็ดงานค่าแรงผมก็บ่ทันได้ออกอยู่ครับเดี๋ยวไปผมขึ้นออกได้ครับขอบคุณหลายๆนะครับ ก็นะครับ ก็เขาบอกว่าหลักแปดหลักเก้ามาแน่นอนนะครับ หลักแปดหลักเก้ามาแน่
วันที่แล้วนี่เชียร์พี่ต้นหนึ่ง
เห็นบ่
เห็น
หมดว่าหันข่อยจับรางวัลที่หนึ่งเขาบ่เอา
คือเบา
หลักแปดหลักเก้ามาแน่นอน
เลขขี่ขายังเลย999 997 ไพ่เสียว
เกามาหลายเนาะ เกาตั้งหาตัว
แล้วเขาก็ช่วยอุดหนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็เก็บ ตัวเลขมาฝากนะครับ ก็บอกว่า
ข่อยจับโอ้ยเลขยังขี้ลายคือดอก
ครับ หลักแปดหลักเก้าเอา
เอาซ้ำแหม
หลักแปดหลักเก้า มาไม่มาเดี๋ยวรู้กันนะครับ หลักแปดหลักเก้า
ครับโชคดีถึงรางวัลครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถือรัฐบาลอะไร
58หลักแปดหลักเก้านะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับ เอาสุดยอดเลย
ยังนะยังยูทูบยังนะยังนะ